เอารถไถน้อยมานำ <laughs> มื้อนี้มาฟาร์มหมู ก็มาเบิ่งฟาร์มหมูที่หมู่พ่อลาวรับเฮ็ดฟาร์มหมู บ่แม่นรับเฮ็ดดอก หมายถึงว่าเพิ่น หมู่พ่อเป็นไอ้ เขาเอิ้นว่าหยัง หัวหน้างาน พาคนงานมาเฮ็ดฟาร์มหมู อันนี้ก็ฟาร์มที่สี่ที่ห้าแล้วมั้งนี่ อันนี้ก็เป็นฟาร์มของเบทาโก ก็มีของซีพี ของเบทาโก อันนี้ของเบทาโก ของเบทาโกสิบ่เฮ็ดยากส่ำของซีพี ของซีพีสิใหญ่กว่า อันนี้ก็กำลังปรับหน้าดิน เฮ็ดซุแนวอีหลีล่ะ หมู่ข้อยหลายอาชีพคัก รถคันนี้ลาวก็เป็นคนประดิษฐ์เอง รถไถน้อย บ่ได้จ้างรถไถยาก นี่ก็แล้วไปประมาณ 10 เปอร์เซ็นต์ ใส่เสาเทคาน แล้วก็ก่อข้างแล้ว อันนั้นก็ใส่ หม่องนี้ก็จะเป็นหม่องท่อน้ำ เพิ่นเอาดินมาเทลงแล้วก็เริ่มปรับดินจักหน่อยก็ ตอนนี้ก็สิได้เฮ็ดถักโครงหลังคา ใส่โครงหลังคาปึ๊บแล้วสิได้ทำการใส่หลังคาต่อ ใส่หลังคาแล้วแล้วก็สิได้ตีฝ้า แล้วก็เทพื้นนะ ตามขั้นตอน หม่องอยู่หมู่พ่อก็จั่งซั้นล่ะ นั่นของพ่อ นั่นของคนงาน คนงานอยู่เต็นท์ยาว อากาศก็ดีพี่น้อง ข้างๆ ก็ป่ายาง จั่งรอบบ้านเลย เด็กน้อยก็มานำ ทั้งสองเลย เอาเบิ่งกัน เกรดดินไปก่อนนะ ยาวอยู่เด้พี่น้อง ถือว่ายาวคัก มื้อนี้ก็บ่มีภารกิจทางบ้านก็เลย มาหาหมู่พ่อ มาเบิ่งงานนำ ได้มาเบิ่งเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน ฟาร์มนี้อยู่ใกล้บ้านกว่าหมู่ ฟาร์มอื่นไปหาบ่ได้ ไกลโพด ที่แรกอยู่อุดรเฮ็ด นี่มาขอนแก่น ไกลกันอยู่ประมาณ 70 กว่าโลนี่ล่ะ บ่ซั้นก็ประมาณ 60 กว่าโล ราวๆ นี่ล่ะ ราว 60 กว่าไปหา 70 เนี่ย ก็เลยมาหากันได้ เอาแนวกินแนวหยังมาสู่กัน คนงานทางพุ้นมันกำลังเฮ็ดงาน ห้องน้ำเพิ่นก็เฮ็ดเอาอยู่นั่น เห็นมันเฮ็ดไกลๆ ห้องน้ำ เจาะบาดาล มันสิมีบ่อน้ำอยู่หั่น ขุดบ่ออยู่หม่องหั่น ยามนั้นเพิ่นจะเอาผ้าบ่อนี่มาคลุม แล้วก็ต่อท่อแบบขี้หมูขี้หยังให้ไหลลงไปพุ้นเลย ไหลลงไปแล้วกลายเป็นแก๊ส แก๊สเอามาใส่ในฟาร์มพร้อม ไปในตัว หมู่ข้อยก็ดูแลทั้งเฮือนทั้งสอง ทั้งฟาร์ม ทั้งป่า ทั้งสวน ทั้งประกัน หมู่พ่อก็มานี่ ไอ้ต้นอยู่อีกฟาร์มหนึ่ง ตอนนี้ใกล้สิแล้วแล้ว อยู่อุดร ตอนนี้อีก 2-3 มื้อแล้วก็สิได้มาพี้แล้ว ย้ายมาพี้แล้ว เพราะว่าอยู่หั่นสิแล้วเบิดแล้ว เคลียร์งาน เคลียร์หยังสิแล้วแล้ว เหลือแต่ขนของมา นี่ก็มาเฮ็ดฟาร์มนี้ต่อเลย ฟาร์มนี้ต่อแล้วปุ๊บก็จะไปฟาร์มอื่นต่อ รู้สึกว่าจะเป็นในขอนแก่นคือกัน รู้สึกว่าจะในขอนแก่นนี่ก็หลาย หลายฟาร์มแฮง มันผุดขึ้นหลาย คนเฮ็ดคอกหมูหลาย ส่งซีพี ส่งเบทาโกร ไปแข่งกันนะพี่น้อง ก็เบิ่งการเฮ็ดงานไป อันนี้มาอีกก็สิได้อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ผู้ใดสนใจเบิ่งวิถีชีวิตหมู่ข้อย เฮ็ดหลายอาชีพเหลือเกิน หาได้ก็หาพี่น้อง ยามมีแฮงอยู่ก็หา ยามเฒ่ามาเฮ็ดจะบ่ได้เด้ มีงานดีกว่าบ่มี ไป นี่ก็ส่ำนี้ก่อน จั่งสิมายามใดก็สิถ่ายลงให้สู่เบิ่งนำนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยได้เล่นเกมปานใด ก็จั่งที่เห็นล่ะ ชีวิตเฮาก็มีงานมีหยังเฮ็ดหลายอย่าง หลายแนวก็ต้องแบ่งเวลานำ เฮ็ดให้มันได้ซุอย่าง ก็บ่ได้ถิ่มจักแนวดอก แต่ก็เล็กๆน้อยๆ ย้ายกันไป เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน หาเฮ็ดหยังซอยเพิ่นกัน ไปเบิ่งไปเยี่ยงเบิ่งนำเพิ่นกัน บ๊ายบาย